สวัสดีจ้า มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ พ้อกับน้องกับพี่นิกรอีกมาเบิ่งผักจ้ะ มื้อนี้สิแกงอ่อมกบเด้อจ้าเด้อนี่กบจ้ะ พี่นิกรเพิ่นอยากกินเนาะจ้ะก็สิใส่หลายอย่างแหน่จ้ะมันบ่มีบวบหอมก็ใส่บวบเหลี่ยมนะจ้ะ ผักชีลาวต้นหอมจ้ะ แล้วก็มีใส่ดอกหอมนำจ้ะบักเขือ ก็มีผักอีตู่เนาะจ้าเนาะพริกตำใส่ตะไคร้ น้องบ่ตำใส่หอมแดงเด้อบ่มักจ้ะที่จริงตำใส่หอมแดงกระเทียมก็ได้เด้อจ้าเด้อก็มีน้ำปลาแดกนัวเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้ชูรสจ้ะ ข้าวคั่วอยู่ในกระปุกพุ่นจ้ะ เดี๋ยวจะฟ้าวคนกระทะมันได้ร้อนนี่ก่อนใจร้อนก่อนกระทะอีก <laughs> ติดเตาแล้วบ่ น้องก็สิคั่วกบก่อนนะจ้าเนาะ เอาพริกลง คั่วพอส่ำนี้จ้ะบ่ได้คั่วสุกเด้อจ้ะ คั่วพอสะดุ้งนี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันนะจ้ะวิธีไผวิธีมันเด้อบ้านน้องก็สิคั่วก่อนหรือสิเอาลงเลยก็ได้จ้ะ ทัพ นี่จุ่มเนาะ แซ่บ ใส่มะเขือกันเนาะจ้ะเนาะ บวบใส่ก่อนนะ บวบ ดอกหอมมาใส่ ผักเต็มหม้ออาญะเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวมันเดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ ว้าว คนก่อนไปเดี๋ยวจาง คันบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าบ้านน้องสิใส่ข้าวคั่วน้ำปลาร้าไว้ ใส่หมด กิน เต็มหม้ออาญาเลยจ้ามากินนำกันเด้อจ้า อ่อมกบจ้าอ่อมกบผักรวม